รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ เมนูยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ หลายๆคนคงจะผิดหวังนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าถูกปฏิเสธนะครับถูก SMS แจ้งเตือนมาว่าคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่ได้รับสิทธิ์โน่นนี่นั่นนะ วันนี้ก็ เข้ามาทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ แต่คนที่ยกเลิกการลงทะเบียนนะครับคือคนกดปุ่มสีแดงนี้ครับ ก็รอต่อไปนะครับหลังวันที่22นะครับเขาจะมีให้อีกชุดหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่กด ยกเลิกนะครับคือคนที่กดปุ่มนี้นะ ส่วนคนที่ ประกาศผลในรอบแรกนะครับที่มีการลงทะเบียนนะครับในวันที่28มีนาใช่ไหมแล้วเขาก็ไล่ทยอยแจกกันมาจนบางคนที่ถูก มีข้อความแจ้งเตือนว่าเป็นเกษตรกรเป็นนู่นเป็นนี่อาชีพไม่ตรงอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็มี นะครับมีสารพัดนั่นแหละ ที่ท่านได้รับ SMS ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับ ก็มายื่นทบทวนนะครับตรงนี้เข้าไปกันเลยนะครับ คนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับในรอบแรกก็ มาทบทวนนะครับตรงนี้ก็ใส่เลขบัตรประชาชนเหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรนะครับแล้ววันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะเข้าไปหน้าแก้ไขอาชีพนะแก้ไขอาชีพที่ท่านทำอยู่จริงนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับมีสถานที่ทำงานแล้วเขาจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับว่าท่านทำอาชีพนั้นจริงหรือไม่หรือว่าเขาอาจจะโทรมาก็ได้นะครับ ถ้าอาชีพนั้นจำเป็นต้องเข้าตรวจสอบนะครับเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบสถานะนะครับตรงนี้หลังจากที่เรายื่นเสร็จนะครับมันจะมีข้อความขึ้น ตึ้งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ เราก็มาตรวจสอบที่เรายื่นไปเมื่อตะกี้มัน อยู่ในขบวนการไหน นี่เขาก็จะบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ทบทวนสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับ สำหรับคนที่จะมากดทบทวนสิทธิ์นะครับ เฉพาะผู้ที่ถูกปฏิเสธนะครับ เช่น คนที่เป็น ไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่ไปลงแต่มี SMS แจ้งเตือนมาไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าท่านเป็นเกษตรกรนะครับ 2 คนที่ประกอบอาชีพ ที่ไม่ได้ตรงตามทางรัฐบาลระบุมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างนะครับก่อสร้างก็กลับมาลงได้นะ คนที่ลงแล้วเขาให้เหตุผลว่าท่านไม่ได้โดนผลกระทบก็มาลงยื่นทบทวนใหม่ นะครับ เขาให้สิทธิ์หมดเลยนะครับทุกกลุ่มเลยตรงนี้ยกเว้นกลุ่มที่ไปกดยกเลิกลงทะเบียนนะครับต้องรอหลังวันที่22เพราะว่าวันที่22เขาจะ ปิด การลงทะเบียนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับการลงทะเบียนขอเยียวยาเงินนะครับคนที่มีผลกระทบ จากไวรัส โคโรนา โควิด -19 นะครับขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ครับทั้งหมดก็ คนที่ตรวจสอบสถานะว่า รอตรวจสอบหรือว่าอยู่ในขั้นตอนดำเนินการอยู่กำลังปรับปรุงข้อมูล ไม่สามารถยกเลิกได้อะไรพวกนี้อย่ามากดทบทวนนะครับ ใครที่อยู่ในสถานะ ไหนก็ให้รอไปก่อนรอไปพร้อมกันเดี๋ยวเขาตรวจสอบพร้อมกันเดี๋ยวถ้าผ่าน นะครับระบบจะแจ้งมาที่ SMS มือถือเราเองว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านยังไงนะครับ หลังจากนั้นก็จะถึงวันที่22ก็จะปิดก่อน7วันนะครับเขาประกาศ7วันก็คือประกาศแล้วนะครับว่าจะปิดเว็บไซต์ปิดการไม่ใช่ปิดเว็บไซต์ปิดการลงทะเบียนนะครับวันที่22เมษายนอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะให้คนที่ไปกดปุ่มยกเลิกนะครับเข้ามา สมัครใหม่ เข้ามาลงทะเบียนใหม่สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับคนที่พลาดโอกาสนะครับในรอบแรก นะครับที่โดนตัดสิทธิ์ไปก็ มายื่นทบทวนใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับก่อนจากการอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย